ที่โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์ น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ Big Cleaning Day เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนายอำเภอโขงเจียม หัวหน้าส่วนราชการ คณะครู โรงเรียน อนุบาลบ้านด่านโขงเจียม และจิตอาสาจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกันปลูกต้นไม้ ตัดแต่งกิ่งไม้ ตัดหญ้า ทาสีอาคารเรียน ทาสีถนนและเก็บขยะมูลฝอย ปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในบริเวณโรงเรียน และบริเวณโดยรอบ เพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และให้มีความสะอาดสวยงาม อันเป็นการสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการทำความดีเพื่อส่วนรวม